ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการแทรก Powerpoint ขึ้น O B S Studio นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำการ add ไอคอนที่เราจะใช้อะค่ะ เดี๋ยวเราลบแล้วเราทำให้ดูใหม่ก็ได้นะคะ ลบก็คือใช้เครื่องหมายลบค่ะคำสั่งทั่วๆไปที่ว่าใช้ในการสอนออนไลน์นะคะ อัดคลิปออนไลน์นะคะ จะมีประมาณ สามสี่ ไอคอนค่ะ ไอคอนแรกนะคะ ให้เราคลิกที่ Display Capture ค่ะ คลิกโอเคค่ะ นี่นะคะคือความละเอียดของหน้าจอค่ะ ความกว้างยาวของหน้าจอนะคะ แล้วคลิกโอเคนะคะ คำสั่งต่อไปนะคะ จะเป็น Video Capture Device ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นอุปกรณ์กล้องของเรานะคะ ในที่นี้ของเราจะเป็นกล้องจะจะเป็นกล้องที่อยู่กับโน้ตบุ๊กนะคะ เราก็ไม่ต้องเลือกอะไรค่ะ แต่ถ้าเรามีกล้อง ที่เราซื้อมาเพิ่ม เราให้เรามาเลือกตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ คลิกโอเคนะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถย่อ ขยาย แล้วก็สามารถลากไปไว้มุมไหนก็ได้นะคะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนขอเอาไว้มุมข้างล่างนะคะ คำสั่งต่อไปนะคะ เป็นคำสั่ง Windows Capture ค่ะ เราจะเอาไว้ Capture Powerpoint ของเราขึ้นหน้าจอโปรแกรม O B S Studio นะคะ ให้คลิกโอเคนะคะ มีคำสั่งประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ค่าต่อไปที่เราต้องมาเซตนะคะ ที่ Setting ค่ะ ให้ไปที่ Output นะคะ ให้เรามาเลือกตรงทำการ Record ทำการบันทึกค่ะ ว่าเราจะเอาไฟล์ของเราไว้ในที่ไหน ในที่นี้นะคะ ผู้สอนขอเอาไว้หน้าจอนะคะ เราให้เราตั้งชื่อนะคะ ไปคลิกที่ New Folder แล้วก็ตั้งชื่อค่ะ จากนั้นก็คลิก Select Folder นะคะ แล้วก็จะปรากฏโฟลเดอร์ของเราขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราเลือกบันทึกค่ะ ว่าประเภทของการบันทึกแบบไหน แต่ในที่นี้ผู้สอนขอใช้ เอ็ม พี โฟร์ นะคะ ในการบันทึกนะคะ ให้คลิก เอ็ม พี โฟร์ ค่ะ แล้วก็ตกลงค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิดีโอนะคะ วิดีโอนี้คือหมายถึงการเซตขนาดหน้าจอค่ะ ให้เรามาเลือกความละเอียดมากละเอียดน้อย ในที่คำสั่งนี้นะคะ คำสั่งต่อไปนะคะคือ Hotkey ค่ะ ผู้สอนนะคะ จะมีคำสั่งอยู่สี่คำสั่งด้วยกันที่เราจะใช้บ่อยๆนะคะ คือ Start ให้เรา กำหนด key ของเราอะค่ะ เหมือนคำว่า start ในที่นี้ผู้สอนขอใช้ตัว R ค่ะ stop คือใช้ตัว S ค่ะ ตัว P put ก็คือ put ค่ะ ตัว P ค่ะ unput ก็คือตัว U ค่ะ เสร็จแล้วให้เราคลิก apply แล้วก็โอเคนะคะ ถ้าวิธีการนำ Powerpoint ขึ้นโปรแกรม โอ บี เอส จะมีคร่าวๆแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราเลือก Powerpoint ของเราขึ้นมาก่อนนะคะ ให้เราปิดหน้าจอนี้ไปก่อนนะคะ ให้เราเลือก Powerpoint ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเตรียม Powerpoint ของเราค่ะ เพื่อจะทำการบันทึกเสียงค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรามาเลือกการนำเสนอสไลด์นะคะ ให้เรามาเลือกการตั้งค่าเสนอสไลด์นะคะ จากชนิดของการนำเสนอค่ะ ให้คลิกแบบแสดงแต่ละการนำเสนอในหน้าต่างนะคะ แล้วก็คลิกโอเคค่ะ แล้วเราสามารถให้นำเสนอสไลด์ไว้เลย รอไว้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราคลิกโปรแกรม โอ บี เอส เราขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะจะทำการแทรก Powerpoint ขึ้นมาหน้าจอแล้วนะคะ ให้คลิกที่ Windows Windows Capture ค่ะ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปนะคะ ช่อง Windows นะคะ ให้เราเลือก Capture หน้าจอ ที่เป็น Powerpoint นะคะ ที่เราได้ทำการเซตโปรแกรมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คลิกค่ะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ เห็นไหมคะ Powerpoint จะขึ้นมาสู่หน้าต่างโปรแกรม โอ บี เอส แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เราเลือก Studio Mode ค่ะ คำสั่งนี้นะคะ เป็นคำสั่งที่ให้เราสามารถแก้ไขได้ค่ะ เป็น Preview ใช่ไหมคะ คำสั่ง Preview นะคะ ให้สำหรับแก้ไข Powerpoint หน้านี้ก่อนนะคะ แต่ถ้าวันไหนที่เรายังไม่ transition ไปอีกโปรแกรมไปอีกหน้าจอหนึ่งนะคะ ก็จะไม่สามารถแก้ไขหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ ว่ารูปของเราอยู่ข้างล่าง ให้เราคลิก แล้วก็มาเลือก Video Capture Device ค่ะ แล้วเราก็คลิกลูกศรขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ ภาพเราขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นตรงสีแดงนี้ไหมคะ ให้เราย่อขยาย Powerpoint ของเราได้ค่ะ จะสังเกตเห็นความแตกต่างไหมคะ โปรแกรมนี้ Preview นี้หมายถึงให้เราแก้ไขงาน Powerpoint เราก่อน แต่ถ้าเราวันใดที่เรายังไม่ทัน Transition ไป หน้าจอนี้ยังเป็นปกติอยู่ไม่ยังไม่ได้สามารถแก้ไขนะคะ ถ้าเราคลิกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะ เราก็จะปรากฏรูปเราก็ Powerpoint เรา แต่ถ้าเราจะนำเสนอแก้ไข Powerpoint เสร็จแล้ว ให้เรามากดคำว่า Start Record นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ คลิกที่ Start Record ค่ะ เราก็พูด Powerpoint ของเราไปได้เลยค่ะ ให้อาจารย์พูดเนื้อหางานของอาจารย์นะคะ พูดจนกว่าจะจบสไลด์นะคะ พอจบแล้วนะคะ ให้อาจารย์มาคลิก Stop Record ค่ะ อาจารย์สังเกตเห็นไหมคะ ถ้าเรายังไม่ได้กด Stop เครื่องก็จะทำการบันทึกจะบอกเวลาเรานะคะว่าเราใช้เวลาไปกี่นาทีแล้ว จากนั้นนะคะ ถ้าเราจะหยุดก็ Stop Record ค่ะ หรือว่าคำสั่งตัว S ที่เราตั้งค่าเป็นคีย์ลัดไว้อะค่ะ แล้วคลิกเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาเปิดที่เราตั้งค่าไว้ที่เราตั้งค่าไว้อะค่ะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนตั้งโฟลเดอร์ไว้ที่หน้าจอนะคะ โฟลเดอร์วิดีโอ โอ บี เอส ค่ะ เดี๋ยวไปคลิกเข้าไปค่ะ ดูไฟล์ล่าสุดนะคะ เขาจะบอกไฟล์ของเรานะคะ แต่ถ้าเราจะแก้ไขให้เราคลิกขวา แล้วก็ rename เป็นชื่อ Powerpoint ของเราได้เลยค่ะ จากนี้นะคะให้เราตั้ง Powerpoint ของเราได้เลยค่ะ แต่นามสกุลต้องเป็น ดอท เอ็ม พี โฟร์ เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเราไปเซตค่าไว้เป็น เอ็ม พี โฟร์ ค่ะ หรือว่าเราจะแปลงไฟล์ก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราทำการเปิดค่ะ
พูด PowerPoint ของเราไปได้เลย ให้อาจารย์พูดเนื้อหางานของอาจารย์นะคะ
จะประมาณนี้นะคะ
พูดจนกว่า
PowerPoint ก็เราของเราก็จะขึ้นหน้าจอตามปกตินะคะ
จะจบสไลด์นะคะ
จะไม่มีโปรแกรม โอ บี เอส เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
ให้อาจารย์มาคลิก Stop Record ค่ะ อาจารย์สังเกตเห็นไหมคะ
แค่นี้นะคะ เราก็สามารถได้ PowerPoint เป็นไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ ไว้สำหรับให้นิสิตได้ดูย้อนหลังคลิปต่อๆไปนะคะ อาจารย์ก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ข้าพเจ้าขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ หากมีข้อสงสัยประการใดโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ระบบงานคอมพิวเตอร์นะคะ ตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้นะคะ ถ้าใครสะดวกมาที่ชั้นสองห้อง หกสองศูนย์หนึ่ง ก็ได้ค่ะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ